ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าใสก็มารีวิวตัวนี้ของ Neutrogena เป็นเครื่อง Wave Sonic Spinning Power-Cleanser ค่ะ ดูกันเลยแกะใหม่กันเลยทีเดียว ดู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  นี่ ปึ้งปึ้งปึ้ง เออ น่าตื่นเต้นกันเลยทีเดียว เอ เจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่ทำความสะอาดผิวหน้าของเรา มี อุ มีตัวนี้ นะคะ คือตัวนี้นะคะก็ เราปกติแล้วเนี่ย เวลาเราล้างหน้าเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมคะ เมื่อใช้ตัวนี้แล้วเราก็จะทำความสะอาดใบหน้าเราได้ถึง ห้าสิบ เท่านะคะ แล้วก็มีความเร็วทั้งหมด สอง สเต็ป อุ แกะแล้ว นี่ เป็นแผ่นโฟมล้างหน้า หอม สีฟ้า ในเมื่อเราแกะมาแป๊บนึงนะ แกะมาใช่ไหม นี่ขนาดเท่านี้เองฝ่ามือ แล้วเราก็ มาใส่ถ่านกัน แกะถ่านใหม่ด้วยเห็นไหม <laughs> นี่ แกะ เออ เรียบร้อย นี่นะคะ ตรงที่เปิดอยู่ตรงนี้ นี่ แกะ แกะมา ปึ้ง ใส่ถ่านลงไป ดูก่อนเพื่อบวกเพื่อลบ <laughs> เรียบร้อย ปิดให้แน่น ปึ้ง เสร็จแล้วก็ นี่นะคะ เอาตัวนี้ นี่ มาแปะตรงนี้ มาแปะลงไป ตรงนี้เอาเบา ใช่ไหมเอ่ย ใช่ สังเกตว่ามันจะมีโฟมไหมนะคะ มีโฟมอยู่ในนี้ ในนี้ก็จะมีทั้งหมดอย่างเงี้ย มีทั้งหมด สิบสี่ แผ่น วิธีการก็ปกติเหมือนล้างหน้าธรรมดา แล้วก็ เอาน้ำนะคะ ทาบนผิวหน้า แต่วันนี้จะมาลองกับมือก่อน บนผิวหน้าให้ชุ่ม เสร็จแล้วปุ๊บก็ ใช้ตัวนี้ นี่นะคะ เปิดระดับตรงนี้เห็นไหมมี power นะคะ ปุ่ม power กดไป ปึ้ง เห็นไหม โอ้ มันทำอัศจรรย์มากเลย แล้วเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ เย้ โอ้ จอด เห็นไหมมีฟองด้วย คือตรงตัวแผ่นเนี้ยค่ะ จะผสมด้วยโฟมล้างหน้านะคะ วิธีการทำอย่างเงี้ยทำให้หน้าเรานะคะ สะอาดหมดจดมากขึ้น ถึง ห้าสิบ เท่าเลย แล้วก็มีทั้งหมด สอง ระดับด้วยกันค่ะ ส่วนตัวนี้กดอีกครั้งหนึ่ง ปึ้ง ระดับที่สองแล้ว นี่ เห็นไหมคะ นี่ วนเข้าไปวน วันนี้นะคะ เราก็จะมาลองเทสคือ ใช้เครื่องสำอาง ล้างดู ชอบมากเลย ยี่ห้อนี้ นี่ <laughs> อยากได้ นี่นะคะ ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาป้ายตรงมือเรา ตรงนี้ นี่ ลองทำความสะอาดดูว่ามันจะสะอาดหมดจดหรือเปล่า ลองโหลด ปึ๊บ ชุบน้ำก่อน หนึ่ง step เออ ตาม step ของเรา แล้วก็นี่นะคะ จุ่มน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ เปิดโหลด แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ นี่ดู เวลาทำความสะอาดเห็นไหม เกิดฟองรู้สึกแบบ รู้สึกแบบมีการแบบนวดผิวไปในตัวด้วย ทำให้รู้สึกแบบเหมือน หน้าเราสดชื่นขึ้น ใช้ทุกวันนะคะตัวนี้ แฮ่ๆ เห็นไหมมีฟองเยอะมากเลย ดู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  ตอนนี้ตัวเครื่องนี้ก็ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้ว มาเช็ดดูกันว่าสะอาดแค่ไหน ปึ้ง ว้าว หายหมดเลย นี่เช็ดทิชชู่แป๊บนึง สังเกตไหมคะ เครื่องสำอางที่เราใช้กันทุกวัน ใช้ตัวนี้ทำให้สะอาดสดชื่น ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวนี้กัน ตัวนี้เป็นสครับนะคะ ของ Neutrogena เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ใช้วัน อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ลดรอยพวกสิวเสี้ยนความหมองคล้ำค่ะ ผลัดเซลล์ผิวด้วย นี่ เป็นแผ่นจุดๆสีส้ม เปิดดูโหลด ก็แกะอันนี้ก่อน แกะ แล้วก็ต้องแกะ ทิ้งไป ปึ้งปึ้ง แป๊บนึงนะคะ แกะก่อน เต็มไปด้วยโฟม แกะออกมาปึ้ง เช็ดสักนิดนึง แล้วเราก็ เอาตัวนี้ที่สครับนะคะ แปะลงไป อย่างนี้นะคะ เหมือนกัน เช่นเหมือนตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ข้างในมีทั้งหมด สามสิบ แผ่นนะคะ ทั้งหมดก็มาซื้อได้นะ นี่ เป็นตัวลดรอยพวกสิวเสี้ยนตามรูขุมตรงนี้ค่ะ รูขุมขนที่ขึ้นมา แล้วก็สิวผลัดเซลล์ผิวให้ สดชื่น มาลองกัน เปิดตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้ กดปึ้ง จุ่มน้ำนิดนึง ผิวเราก็ต้องโดนน้ำนิดนึง แล้วก็มาสครับกัน อู้ รู้สึกว่า มันเหมือนมีตุ่มๆเล็กๆ หมุนไปหมุนมา อุ๊ย สบายผิวมากเลยแหละ เพราะว่านะหลังจากทำความสะอาดหน้าแล้วลองใช้ตัวสครับนี่ก็ดีนะคะ ทำให้เราผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย นี่ โอ้ยสนุกจังเลย <laughs> พอแล้ว เดี๋ยวก่อนเช็ดก่อน ค่ะ ก็ถ้าอยากจะสั่งซื้อนะคะ สั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พิตตี้พิงกี้ช็อป ดอท คอม ค่าจัดส่งฟรี วันนี้ฟ้าใสก็มารีวิวแค่นี้นะ และบ๊ายบาย